รับงานประจำวันที่ 19 ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์จะมา ช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดของทีมงานเรานะครับ วันนี้ก็ได้เข้าออฟฟิศประมาณ จะ2 ทุ่มแล้ว เอ้ย2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับมา พาไอ้เจ้าตัวเล็กมาด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้ ที่เราไม่อยู่ออฟฟิศน่ะพี่ขนส่ง นำพัสดุอะไรมาส่งให้เราบ้างนะครับ วันนี้มีมา 3 ชิ้นนะครับ กล่องใหญ่1กล่องเล็ก2นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ กล่องเล็กกันก่อนนะครับว่า เป็นอะไรบ้าง เปิดกล่องพัสดุแล้วต้องดูตัวเล็กมาด้วย ตัวนี้มาจากเดี๋ยวนะขอดูก่อน เคอรี่ไม่บอกมาจากไหน บอกแต่ชื่อผู้ส่งนะครับ เป็น controller โอเคนะครับ controller L7 โอ้ ตัวนี้ส่งมาอาการ เปิดไม่ติดนะครับ จากที่ดูชุดไฟแล้วมี MOSFET ไม่ใช่ MOSFET มีไดโอดที่ไหม้อยู่1ตัวนะครับอยู่ตรงนี้อาจจะไม่ชัดนะ อยู่ตรงนี้ชุดไฟที่เข้า12 โวลต์ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าเสียบไฟเข้าไปแล้วไม่ติดเลยนะครับคิดว่า ชุดไฟชุดนี้น่าจะมีปัญหาแล้วก็ มีการ เป่ามาแล้วยกมาแล้วนะครับ เป่ายกมาแล้ว เดี๋ยวตัวนี้จะได้แจ้งลูกค้านะครับว่ามีการ ทำมาแล้วนะครับ การทำมาแล้ว ตัว ต่อไป เป็น กล่องนี้มาจาก หนองจอกกทมนะครับ มาดูว่า ด้านในคืออะไรกัน แพ็คมา แน่นหนาพอสมควรอยู่นะครับเดี๋ยวมาดู ในส่วนของการ์ดก่อน ตามขอบมุมการ์ดเนี่ย มีชำรุด มาหรือเปล่า เพราะว่าเขาแพ็คมาไม่แน่นนะครับ โอเคนะครับมีชำรุดมาอยู่นะ เป็น เอามาลงมา บางลงมา เป็นมุมด้านข้างนะครับเนื่องจากว่าใส่มาแพ็คมาไม่ดี มุมนี้บินนะฮะ บินหนึ่งมุมนะครับแล้วก็ ขอดูก่อน มีตรงไหนอีกไหม ไม่มีนะครับ มีหักมามุมเดียว เสียดายจัง แพ็คมาไม่ดีนะครับตัวนี้แพ็คมาไม่ดี ไม่ได้ใส่มุมข้างมานะครับก็เลยทำให้ การ์ด เกิดรอยนะครับ มุมตรงนี้เลย ตรงนี้วิธีการของเรานะครับหรือใครๆหลายๆคนที่เจอปัญหาแบบนี้นะวิธีการก็คือใช้กาวร้อนนะครับหยอดลงไปแล้วก็หาอะไรเป็น ครีมหนีบกระดาษก็ได้นะครับมาหนีบ เขาไว้งี้แล้วก็หยอดกาวร้อนลงนะครับ มันก็จะแข็งแล้วก็จะตรงแล้วก็ถ้ามันมีชิ้นไหนที่มันเกินออกมาครับก็ใช้คัตเตอร์แต่งหน่อยตัวนี้ บินมานะครับ โอเคนี่ S J Pro หนึ่งใบ เดี๋ยวมา ดูต่อกล่องสุดท้ายกล่องใหญ่ เป็น รุ่นไหนนะครับ ตัวใหญ่นี้ส่งมาจากกทมเหมือนกันนะครับ นี่มัน วางตีลังกากับหัวมาละ อุ้ย โอ้ยหนักอ๋อเป็น DX เป็น S19 XP นะครับหนึ่งเครื่อง พัดลม ปกตินะครับไม่หัก แล้วขอดูพัดลมช่วงนี้หน่อย โอเคพัดลมไม่แตกนะครับไม่มี พัดลมแตก เดี๋ยวขอดูด้านในก่อนนะครับ โอเค ด้านในปกติ ไม่มี ตัวแตกนะครับ ก็คง มี มาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ S19 ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อุ้ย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 นี่เห็นไหมซนมากเลย โอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องขอโทษด้วย มีตัวกวนกวนกันหน่อย